สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้เราก็จะมาเก็บถ่านพี่น้อง มาเก็บถ่าน ถ่านอันนะแม่เฒ่าจูดพี่น้อง เพิ่นเอาขี้แกบถมแล้วก็ <coughs> เพิ่นเอาขี้แกบถม แล้วก็ใส่น้ำมอดเอาพี่น้อง เวลามันไหม้เราก็เขี่ยเขี่ยออกมา แล้วก็เทน้ำมอดเอาบ่แม่นเตาแบบอบเนาะ อันนี้เตาแบบใส่ขี้แกบถมเอา ไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแนวใด นี่พี่น้อง นี่ถ่านที่ได้มาเนาะ อันนี้เพิ่นมอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตากแดดแห้งเรียบร้อยแล้ว นี่คือแกบเลยเพิ่นใส่ขี้แกบถมเอาแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดพี่น้องแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดใส่พื้นอันนี้แหละพี่น้อง พื้นแห้งหรือว่าพื้นตายไม้หลอนเนาะ เพิ่นใส่ไม้หลอนไม้ตายเฮ็ด เพิ่นเอามาถมเพิ่นก็เอาขี้แกบหรือว่าเศษอันเศษข้าวจากโรงสีอะไรพี่น้อง เปลือกข้าวอะไรที่โรงสีเพิ่นบดออกมานะเอามาถมอันนี้ นี่พี่น้อง เศษข้าวอะบ้านเฮาฮ้องแกบพี่น้อง ฮ้องขี้แกบหรือว่าเปลือกข้าวนั่นแหละเอามาจากโรงสีพี่น้อง อันนี้เพิ่นถมสิแล้วบ่ได้แหละยังก็บ่หลายพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเก็บถ่านพี่น้องเอ้ยกองจนพูนเด้อพี่น้องสิตั้งสิก็จนพูนเนาะอืมได้หลายสอบเด้อเด้อพี่น้อง ประมาณ สองสาม สอบผู้จักนี่เนาะไปพี่น้องลุยกันเลยพี่น้องหมดออกมานะ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยหมดหน้าจอมาเก็บถ่านซอยพี่น้อง เก็บผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ซื้อไม่ถ่านนี่เฮาเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเองใส่เองบ่ได้ซื้อเขาเฮามีอั่นบ่มีเวียกพี่น้องได้เฮ็ดไปเผาถ่านใช้เองพี่น้องบ่ได้ขายดอกไว้ใช้เองเวลาเดือนเก้าเดือนสิบพี่น้องเวลายามหน้านะเวลาฝนตกหึมๆนะไว้ใส่ยามนั่นแหละใส่คู่ยามอะไรพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮ็ดโฮมไว้นะเฮ็ดหลายๆนะใส่ยาวๆไปบักหลายนะพี่น้องพุ่นนะพี่น้องบักหลายนะเก็บถ่านพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องเก็บถ่านซอยแหน่ สบายดีอีกทีหนึ่งพี่น้อง เก็บถ่านพี่น้องเอ้ยมัน โอ้บักใหญ่เลย คุณนะ อันใหญ่ๆ ไว้หนึ่งเขาหนึ่งน้ำครับพี่น้อง หรือว่าใส่ปิ้งใส่ย่างใส่ต้มได้เบิด ทานนั่น นี่ คนขายกันนี่สอบละร้อยบาทพอได้พี่น้อง สอบอันนี้ ร้อยบาทหรือหรือว่าร้อยซาวพอได้กระสอบอันนี้ นี่มาร้อยบาทพี่น้อง เต็มสอบนี่ร้อยบาท เอาเว้ยอันนี้อันใหญ่ๆพี่น้อง คุณนะ แต่อันใหญ่ๆ นี่สิเต็มสอบเลยพี่น้อง ใกล้สิเต็มสอบแล้ว เต็มสอบเลย ตั้งไว้ก่อน อยู่ ตั้งไว้อยู่นี่ เก็บใส่เอาบัดนี้ เก็บเอาเบิดพี่น้อง น้อยๆแน่ๆเก็บเอาเบิด บ่ได้จง เต็มสอบแล้ว โอ้ยอันบักใหญ่พี่น้อง ตอนนี้เราก็เก็บได้สอบหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ สอบกา มดแดงว่าซั่น น้ำตาลนี่วะสอบน้ำตาลพี่น้องกามดแดง ก็ยังหลายเติบเลยพี่น้อง ได้อยู่ประมาณสองสอบบ่ สอบหนึ่งสองสอบพอเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวที่เราไปเอาสอบใหม่มาใส่พี่น้อง เอาสอบใหม่ก่อน โอเคพี่น้อง ได้สอบใหม่มาทีเรียบร้อยเลย เก็บใส่สอบใหม่พี่น้องไอ้บัดนี้ อืม ตาลให้มีแต่อันใหญ่ๆเลยพี่น้อง อ๋อตัวอันบักใหญ่เลย นี่แห่งใหญ่ครับ พุ่นน่ะ มีอันใหญ่ๆเลย อันนี้แห่งใหญ่เนาะ เก็บถ่านใหญ่เนาะ เก็บถ่านใหญ่ ใกล้สิเต็มสอบเลย ก็โอเคพี่น้อง เก็บเรียบร้อยแล้วได้สามสอบพี่น้องเอ้ย สามสอบ พอดีเลยพี่น้อง พอดีสามสอบพอดีเต็ม พอดีเต็มพอดีเต็มเลยเนาะ พอดีงามพอดีสวย ยังกับบ่หลายปานใดยังก็อยู่ในนี่แหละ บ่เกินเครื่องสอบดอกพี่น้อง บ่เกินเครื่องสอบดอกยัง เอาเก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งบ่อนไว้ถ่านพี่น้อง บ่อนตูบถ่านหรือว่าคางถ่านเนาะ นี่พี่น้องตูบถ่าน บ่อนไว้ถ่านเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ก็บ่หลายปานใด ก็ใช้ได้หลายมื้อเติบอยู่เด้อพี่น้อง หลายเดือนเติบอยู่เด้อนี่ก็ ตูบน้อยๆนะพี่น้อง บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ หาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะ เพื่อสิบ่เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า เสียงบักหำน้อยให้ ลูกอัน ลูกแม่เฒ่า ขอบคุญขอบคุณ พี่น้องหลายๆที่ให้เกียรติเข้ามารับชมเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องส่ำนี้ล่ะ